สวัสดีครับสำหรับเมนูกับข้าวนี้นะครับครัวเที่ยวตามใจทำเป็นเมนูแกงปลาดุกนะครับ สำหรับวัตถุดิบที่ใช้ก็จะมีเนื้อปลาดุกนะครับหลังจากซื้อปลาดุกมาแล้วก็ให้เราล้างเมือกออกให้หมดด้วยเกลือกับน้ำส้มสายชูหลังจากนั้นก็หั่นเป็นท่อนพอประมาณนะครับ ถัดมาเป็นมะเขือเปราะครับให้เราผ่าแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้ ใบกะเพราครับ พริกชี้ฟ้าหั่นเฉียงพริกหนุ่มหั่นเฉียง ใบมะกรูดฉีก เกลือ ผงปรุงรส น้ำปลา แล้วก็พริกแกงแกงเผ็ดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาชมวิธีทำกันครับ ตั้งกระทะนะครับใส่น้ำลงไป เดาะเกลือลงไปเล็กน้อยนะครับ รอให้น้ำเดือดนะครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วครับให้ใส่พริกแกงลงไป ละลายพริกแกงนะครับ รอให้น้ำแกงเดือดดีๆนะครับ เมนูกับข้าวง่ายๆสไตล์ครัวเที่ยวตามใจนะครับ ถ้าชมคลิปแล้วถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนชื่อช่องเป็นเที่ยวตามใจ เหมือนสมัยแรกๆที่ทำแล้ว จะได้ค้นหาง่ายเนาะ พอน้ำแกงเดือดดีแล้วครับแล้วก็ตามด้วยเนื้อปลาดุกที่เราหั่นไว้ ถ้ามีปลาดุกนาแนะนำให้ใช้ปลาดุกนานะครับปลาดุกนาเนี่ย ให้รสชาติที่อร่อยมากเลย เราจะปรุงรสคร่าวๆนะครับด้วยผงปรุงรส ใบมะกรูดครับ ใส่ไปตอนนี้เลยจะได้หอมๆแล้วก็ จะได้ลด คาวของปลาดุกด้วยนะครับ พอเดือดแล้วก็ตามด้วยมะเขือครับ ว่าปลาดุกเนี่ยจะสุกง่ายเนาะ นี่ใส่ลงไปแล้วก็กดให้จมน้ำแกงนะครับ เวลาผ่าเนี่ยต้องแช่น้ำเกลือเลยนะครับไม่งั้นแล้วเดี๋ยว พอดำแล้วมันจะไม่สวยเนาะ แล้วก็ พริกหนุ่ม ก็ให้เราใส่ลงไปเลยครับเพราะผมต้องการให้นิ่มนิดนึง แต่พริกชี้ฟ้าเนี่ยเราจะใส่ที่หลังเนาะพริกชี้ฟ้าเพราะใส่นานเดี๋ยว เขาจะเละนะครับ ใส่ลงไปเลย แล้วก็จะรอ ให้มะเขือกับปลาดุกของเรา ใกล้สุกนะครับเราก็ค่อยปรุงรสอีกที ปรุงรสนะครับด้วยเกลือ แล้วก็น้ำปลา ถ้าใครชอบมะเขือกรอบๆก็ ใช้เวลาไม่นานนะครับแต่ผมต้องการให้มะเขือนิ่มนิดนึงเนาะ แต่ก็อย่านิ่มจนเกินไปนะครับเดี๋ยว มะเขือเราจะไม่สวย ชิม น้ำปลาเนี่ยเราจะใส่เยอะนะครับ ให้เราเน้นเป็นเกลือแทน พอเนื้อปลาดุกสุกแล้วเราสามารถคนได้แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวคาว พริกชี้ฟ้าครับใส่ลงไปเลย แต่เวลาคนก็ระวังหน่อยนะครับเดี๋ยวเนื้อปลาดุกเราจะเละ ตอนนี้มะเขือก็ เริ่มสุกนะครับถ้าใครอยากได้กรอบๆ ขนาดนี้ก็พอแล้วนะครับแต่ผมต้องการให้มะเขือนิ่มกว่านี้นิดนึง โอเคได้ที่แล้วครับ ใบกะเพราครับตบท้ายเลย โอ้โหหอมมากเลยครับ นี่ครับ แกงปลาดุก ฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับ ครับนี่ก็คือหน้าตาแกงปลาดุกฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับลองไปทำทานกันดูนะครับทานกับข้าวสวยร้อนๆไข่เจียวหรือปลาสลิดแก้มสักหน่อยนะครับสุดยอดมากมายเลย คลิปโดนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เที่ยวตามใจไว้ด้วยนะครับแต่พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ